สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งนะครับส่องพระกับเบี้ยบ้านเบิดนะครับ วันนี้ผมนำพระนะครับเป็นพระ หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ พิมพ์ประภามณฑลนะครับ ตัดชิดนะครับ สำหรับพระองค์นี้นะครับ ก็อย่างที่เคย กล่าวกันไปแล้วนะครับ ใน คลิปที่ผ่านมาของหลวงปู่ศุขเช่นกันนะครับ ว่าพระองค์นี้นะครับเป็นพระหล่อนะครับ <coughs> หล่อนะครับ แบบจะเป็นแผงหรือเป็นองค์องค์เดียวก็มีนะครับ สำหรับพระ ประภามณฑลนะครับ ตัดชิดองค์นี้นะครับ สภาพก็ไม่ได้สวยมากนะครับ ก็แต่เป็นพระที่ ดูง่ายนะครับ ดูที่ผิวของโลหะนะครับ ดูที่ผิวของโลหะนะครับ ดูที่พิมพ์นะครับ พิมพ์ถูกต้องนะครับ กระแสโลหะถูกต้องนะครับ ผิวสีของโลหะถูกต้องนะครับนี่เป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับสำหรับวันนี้ผมมา เพิ่มเติมดีกว่านะครับเขาเรียกว่า แชร์นะครับ ความรู้เพิ่มเติมนะครับเผื่อพี่ๆท่านใดนะครับ ไปเจอพระนะครับ เนื้อหาลักษณะแบบนี้นะครับ หรือว่า ไปเจอพิมพ์แบบนี้นะครับ จะได้เป็น คือเรียกว่าช่วยในการตัดสินใจในการเช่าหานะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะส่งให้ดูนะครับว่า ผิวของโลหะนะครับ ว่าพระหล่อ เนื้อแบบนี้นะครับ ผิวโลหะแบบนี้นะครับ ถ้าไปเจอนะครับ มันก็ช่วยในการตัดสินใจของพี่ๆทุกท่านนะครับ ในการซื้อนะครับ ในการเช่าหานะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวขออนุญาตลดไฟนิดนึงครับ ไฟแสงมันจัดไปนิดนะครับอ่า นะครับ นี่อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมพยายามส่องให้ชัดๆนะฮะ นี่นะครับ ผิวนะครับ กระแสของเขาเรียกว่ากระแสของผิวโลหะนะครับ เห็นไหมครับ ที่กระจายอยู่ทั่วองค์นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมฮะ เมื่อร้อนนะครับ เย็นตัวลงนะครับ หรือไปกระทบกับพื้น แม่พิมพ์ที่เป็นความเย็นนะครับ ผิวโลหะ ก็จะเปลี่ยนแปลงนะครับ ไปในทางทิศทางต่างๆนะครับ ความร้อนความเย็นนะครับ เวลามาเจอกันนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวดูชัดๆนะครับพี่นะครับ เรื่องพิมพ์ทรงก็สำคัญนะครับ ถ้าพิมพ์ที่ผิดแผกแตกต่างไปจากองค์พระนะครับ ที่ปรากฏอยู่นี้นะครับถ้าเกิดเปลี่ยนแปลงไปอย่างพิมพ์อื่นนะครับก็ อาจจะไม่ใช่นะครับ เพราะทุกวันนี้ของทำเลียนแบบนะครับก็เยอะนะครับ ฉะนั้นที่ผมมาแนะนำคลิปนี้ก็คือให้สังเกตพื้นผิวนะครับสีของโลหะนะครับผิวของโลหะนะครับ ถ้าเป็นทองแดงนะครับ ทองแดง ก็ มันมีส่วนประกอบของวัตถุธาตุหลายอย่างนะครับ จะมีทั้งสีเข้มนะครับนั่นคือแก่ทองแดงนะครับก็จะกลายเป็นสีออกอมแดงๆส้มๆนะครับ ส่วนที่แก่ทองเหลืองหรือมีทองเหลืองอยู่ด้วยผสมปะปนเป็นจำนวนหนึ่งนะครับก็จะมี สีออกอย่างนี้ครับออกเหลืองๆส้มๆนะครับออกเหลืองๆแดงๆอมแดงนิดนึงนะครับ เห็นไหมฮะ นี่นะครับเห็นไหมครับกระแสของผิวโลหะนะครับ นะครับ นะฮะเดี๋ยวส่งให้ดูชัดๆนะครับนี่แล้วตรงนี้นี่ดูง่ายเลยนะครับถ้าพี่ไปเจอนะครับ แบบนี้นะครับนี่สังเกตไว้นะครับ นะครับมันเป็นธรรมชาติของโลหะของความร้อนของโลหะเมื่อเย็นลงนะครับมันจะหดตัวนะครับ และการกระจายตัวของเส้นตอนที่ตอนที่เทลงไปเห็นไหมครับของโลหะนะครับ นี่นะครับให้สังเกตไว้นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมส่องด้านหลังให้ดูอีกทีนะครับ นะครับ ผมก็จะพยายามแนะนำนะครับแนะนำอัดคลิปไปเรื่อยๆนะครับ แนะนำนะครับ ให้ได้ดูกันนะครับ นะครับนี่เห็นไหมครับด้านหลังถ้าโลหะเก่าๆจริงๆนะครับ พี่ก็จะมองเห็นนะครับเป็นตามุ้งเป็นอะไรที่เกิดขึ้นบนผิวนะครับเดี๋ยวผมจะส่องให้ดู ชัดๆนะครับพี่เดี๋ยวนะฮะ นะครับนี่เห็นไหมครับ พี่ๆจะเห็นนะครับ นะครับ เป็นเส้นๆนะครับ อยู่บนผิวของโลหะนะครับ เห็นไหมครับพี่นะครับ เดี๋ยวผมพยายามส่องให้ชัดๆนะ บางทีมือก็ไม่นิ่งนะครับ ดู นี่นะครับ แสงมันก็จะค่อนข้างจ้านิดนึงนะครับ เห็นไหมครับถ้าพี่เจอผิวโลหะแบบนี้นะครับนะแบบนี้นะครับนี่นะครับ นะครับ ใช้ดูหลักดูเดียวกันกับผิวของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับเพราะโลหะจะใกล้เคียงกันนะครับ สีของวันหน้าของโลหะก็จะใกล้เคียงกันนะครับสำหรับองค์นี้นะครับ เห็นไหมครับพี่ๆครับนี่ครับ นะครับดูง่ายมากนะครับถ้าเจอแบบนี้นะครับ เก็บได้เลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับอย่างที่แจ้งไปเคยบอกไปนะครับ ว่าผ้าของหลวงปู่ศุขเนี่ยครับ เวลาตัดนะครับเห็นไหมครับอันนี้ การหล่อเนี่ยองค์นี้นะครับ สำหรับองค์นี้นะครับมันดูง่ายตรงไหนรู้ไหมครับ ถ้ามีองค์ที่ต่อขึ้นไปไม่ว่าข้างบนหรือข้างล่างเห็นไหมครับนี่จะมีองค์บนที่ต่อขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่านี่รอยตัดเหมือนกันรอยตัดช่อเห็นไหมครับเวลาติดกันขึ้นไปนะครับอีกองค์องค์นึง ก็จะมีองค์ล่างอีกองค์นึงนะครับเห็นไหมฮะ นะครับแล้วก็เวลาเขาตัดเนี่ยมันก็จะเหลือร่องรอยอยู่นะครับ นะครับ ซึ่งตะไบตะไบอาจจะตะไบตะไบก็จริงครับแต่ตะไบไม่ได้สุดถึงองค์พระเห็นไหมครับก็ยังมีเหลืออยู่นะครับ เหลืออยู่ให้เห็นเห็นไหมครับ พี่เห็นรอยตะไบนี่ครับเห็นไหมครับเนี่ยครับ จะเป็นเนื้อส่วนต่อช่องระหว่างองค์ต่อไปเห็นไหมครับ นะครับนี่นะครับ เห็นไหมฮะ นี่นะครับได้ดูเนื้อไปด้วยนะครับ สังเกตเนื้อนะครับนี่เห็นไหมครับ นะครับ เห็นไหมครับ ข้างหนึ่งนะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับ องค์นี้อาจจะเป็นองค์บนสุดก็ได้แต่ผมด้วย ข้อสันนิษฐานส่วนตัวนะครับก็ยังมีต่ออีกหนึ่งองค์นะครับเห็นไหมครับนี่ด้านบนนะครับ ขอบพระด้านบนนะครับ เดี๋ยว เหมือนกับไม่ค่อยชัดนะ ผมพยายามจะส่องให้ชัดๆ เดี๋ยวดูกันนะครับ เดี๋ยวนะครับพี่ อย่างนี้นะครับแสงอาจจะจ้าไปหน่อยนะครับ จริงๆถ้าคลิปตัวนี้ถ้าผมไม่ได้อัดตอนกลางคืนแสงอาจจะเบาลงน่าจะดีกว่านี้นะครับ น่าจะชัดกว่านี้เนี่ยครับประมาณนี้นะครับ นะครับเห็นไหมครับโลหะนะครับ สนิมนี่จะขึ้นปกคลุมรอยตะไบไปหมดนะครับนี่ บ่งบอกได้ถึงอะไรรู้ไหมครับบ่งบอกได้ถึงอายุนะครับของโลหะนะครับ ถ้าเกิดเป็นตัดใหม่ๆพี่สังเกตว่าถ้าพี่ไปตัดโลหะแผ่นใหม่ๆเนี่ย สีของโลหะมันก็จะออกเป็นเสี้ยนใหม่ๆนะเขาคมคมคมนะครับ อันนี้ ไม่มีความคมเลยนะครับ คมถูกลบไปหมดนะครับ ด้านข้างนะครับเห็นไหมครับ นะครับพี่ๆนะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ต้องขออภัยนะครับ แต่ก็พยายามจะให้ได้มองเห็นชัดเจนที่สุดนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกข้างนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ คราบขี้เบ้านะครับ ก็ยังมีอยู่นะครับ นะครับ คราบที่หลงเหลือจากการหล่อเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้นะครับ จุดสังเกตนี่เห็นไหมครับ ถ้าเจอพระเนื้อหาแบบนี้นะครับพี่นะครับ ดูได้นะครับ แล้วก็เก็บได้เลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวนะฮะ นี่เดี๋ยวส่องให้ดูชัดๆแล้วกันนะครับ ค่อยๆไล่ขึ้นไปเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะพี่ๆครับ นี่นะครับ นะครับ นี่คือวิธีการดูเนื้อนะครับ พระพามณฑลนะครับ หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เห็นไหมฮะ ก็ยังจะมีคราบขี้เบ้าบางจุดก็ยังอยู่ให้เห็นก็มีเห็นไหมครับ อ่ะโอเคนะครับ วันนี้ก็น่าจะได้ความรู้นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ อย่างผมก็บอกผมก็ไม่ได้มีความรู้อะไร ไม่มีความเชี่ยวชาญอะไรมากมายนะครับ แต่ก็พยายามจะนำเสนอนะครับ ในส่วนที่เรามีความรู้นะครับ เพื่อจะได้แชร์นะครับ เพิ่มเติมซึ่งกันและกันนะครับ ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าถูกใจก็กดติดตามนะครับ แล้วก็กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ขอบคุณมากๆครับพี่ๆครับ สวัสดีครับ